ฮัลโหล สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ ปอตาโรไปกี่ สวัสดีค่ะปอไม่ใช่นี่ไหม มาแล้วเซอร์ไพรส์
ไม่มีอาหารกินไง
โอ้ มดแดง
มันไม่มีอาหารกิน
ไม่มีอาหารกินมาเนี่ย
อืม
โอ้ย
เอาอาหารหมามาหรือเปล่าวันนี้นะ
เอามาทำไมอ่ะ
เพราะมันจะพาคนกินนี่แหละ
ว้า <laughs> มาจอดตรงนั้นเลยอย่าป้าน้องจอดตรงนั้นแล้วมันร้อนตอนนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ พนักงานมีจะคนเนาะมาดิ โอ้ยบ้านคนสิแล้วแล้วนี่ ไม่ได้มาหลายวัน ไก่จะเสร็จแล้ว โอ้ยเนาะ บ้านใกล้จะเสร็จแล้วได้ ไม่มีอะไรมากกว่านี้มี เป๊ปซงเป๊ปซี่อาหารน้องหมามารับบ่ ฮะ มาคอยต้อนรับเรา ปุ่นปุ่นเห็ดไข่มดแดง
นี่ นี่ห้าสิบนะน้อง
ฮะห้าสิบบ่นั่น
นี่ห้าสิบนะ
โอ้
เคยเห็นแล้วอยู่ตลาดนะห้าสิบบาทนะ
ใส่ห้าสิบบาท
นี่นี่นี่
ก็ห้าสิบปะนั่น
อืม
ก็ห้าสิบ
ถ้าเราเป็นแม่ปานใดเนาะ
ไม่เป็นเขาก็ขายห้าสิบจ้ะเขาแย่ยากจ้ะ
โอ
ไปแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมง
อืม้เขาไม่ขายเด้อซาวบาทนะเขา
โอ้
รีบกลับ
บอกให้เจ้าไปแย่กินเองนะ
รีบมาเพราะว่าจะถึงเที่ยงแล้วไง
อืม
สองห่างเอง
สองทางเอง
เหรอสองห้างเองเหรอ โอ้ย
รีบมามันจะถึงมันจะเที่ยงแล้ว
เจ้าเลือกอย่างไหนเนาะ คือว่าเศร้าหน้ามันจะขักบ่มักบ่
ไม่ ซาวหน้ามันก็เละเลยมันเป็นตะกินเลยเนาะ
เหรอ
ไม่ได้กินเลยซาว
เอ้า ของมักขึ้น
ไม่เดี๋ยวเราก็ต้องซาวนะน้องให้แม่มันออกก่อน
อืม ให้แม่มาออกก่อน
ซาวตอนนี้มันก็ไม่เป็นได้กินเลยนี่ ไม่ได้กิน
เนี่ยต้องไปเลยเนาะ
โอ้ยฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนเน่เด้อมึงน่ะ
นี่สูนี่
บ่ธรรมดาเด้อค่ะ เอามาดูเขาทำบ้านก่อน ดูบ้านไปถึงไหนแล้ว
น้องไว้นี่ก่อน
โอ้มันนี่คือเอารถซาเล้งมาเนาะมันนี่
ก็ไปเอาของให้นะน้อง
วันนี้ซื้อน้ำแข็งน้ำมาด้วยนะคะ
ขี่รถไฟฟ้าไม่ได้มันไปไม่ถึง
เอาปั้นยังบริชาติบ่
ฮะ
บริชาติเหรอ
ไม่แบตมันไม่พอ
เดี๋ยวแบบนี้พอ
ขาดทุกวัน
โอ้ย
เมื่อวานหนูเห็นเจ้าดูหนูดูคลิปเจ้านะ เขาปลูกไหมละผักไม่เห็นมีเลย
ฮะ <laughs> แกบอกหลังปีใหม่ตอนนี้มันแห้งไป
หนูบอกแล้วไม่เชื่อนะคน
มันแรงแกบอกว่าไม่มีน้ำมันแรงไป
คน เอ้าไม่มีน้ำได้ไงเจาะให้แล้วอ่ะ
โอ้ย ปลูกไปมันก็ได้ผลผลิตช่วงนี้
คนอื่นทำไมเขาได้กันหมด
เฮ้ยเจ้าก็ได้
นะน้องนะน้องเดี๋ยวจะพามาดามไปดูสวนเนาะ
ได้ได้ได้
ข้าวอิ่มก่อน
มีน้ำแข็งไหมเนี่ย
นี่จ้ะโอ้ยแกใส่น้ำไปแล้ว
เอาเหรอไม่เป็นไรเรามีน้ำแข็งอยู่ มีน้ำแข็งมีแตงโมมีน้ำอันนี้ไม่มีเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะพาเจ้าไปบุกสวนดูของเขา
เหรอ
อืมว่าเขาหน้าแล้งนี่แหละเขา ผักเขาโตไหม
โอ้โห
ไปดูก่อน
คณะ คณะอยากเริ่มเลยคณะ
ค่อยว่าจะซื้อไอ้เส้นเอเส้นใหญ่อยู่ค่อยลืม
เส้นใยคืออะไรอ่ะ
ก็ค่อยว่าจะทำผัดซีอิ๊วพาเจ้ากินไงค่อยไปกุสมาน
มือนี้ท้ายแล้วมือนี้
ค่อยลืม
มือลาพักกันมือนี้ ว่าจะมา เส้นใหญ่เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
นี่มีน้ำ ไหนมีพนักงานสักคนมาดิ
เท่านี้แหละอาวุธ
เท่านี้ มีน้ำนะมีน้ำ เอาไปกินก่อน โอ้เอ้า บันไดมีสองทางหรือบ่หรือว่า ทางนี้มีอยู่สองทางบ่
ทางนั้นยังไม่ได้ทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ มาดูดิ
ทำ
สวยดี
ปอโท ต้องดูใกล้ๆก่อนอ้อมก่อน แน่มาวันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนี่
หมดเนาะ
สวัสดีพี่น้องปองปาย
ครับ จะทำกับมดกินยากเลย
โอ้โห บ้านป้านงสวยเลย ธรรมชาติมากๆเลยค่ะนี่ แน่ มาวันนี้ อะไรก็เปลี่ยนไป
เป็นลายแนวตั้ง เออจะเป็นลายแนวตั้ง สวยงาม
โอ้โห
ตั้งซ้อนซ้อนซ้อนกันเพื่อป้องกันฝนสาด เออ
มาสำรวจบ้านเขาก่อน
อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นี่บันไดขึ้น เอาเด้อตกเด้อ
อ่ะ
นี่
เชิญเชิญเชิญ
แม่มีบันไดสบายคอยบาทนี่ นี่ห้องครัว โอ้โห มาวันนี้อะไรก็เปลี่ยน โอ้โห
อะไรก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
กินดีด้วย นี่ มีประตูแล้ว
ดูหน้าต่างมาสไลด์
มาดามมา
ประตูประตูมาต่างบ้านสไลด์
บานยก
โอ้ย
มาดามก็มาเยี่ยมมาชม
แจ่ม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 
แม่ได
คักแล้วเนาะ
เออบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์
เฮ้อใส่เฟอร์นิเจอร์นั่นเดเฟอร์นิเจอร์
นั่นดิ
<laughs> มาแล้ว
เออ
โอ้ไม่ชันบอกของด้วย
เดี๋ยวก็จะ ปูด้วยเสื่อน้ำมัน
อืม เสือน้ำมันบ่
รูราเลยบัดนี้
รูราเลย
แมนพร้อมสิ่งมงคล
โอ
องค์พระ
้
คนนะ
คักแท้
หิ้งพระกระติดแล้วเมื่อวานนี้
โอ้มีหิ้งพระพร้อม
เออ
เอา
บานสไลด์กันเรียบร้อยลองไปไปลองใช้งานมึงดูบานสไลด์
สุดยอดแล้ว ใส่นี่บ่เขาเฮ็ดจังไดนี่สไลด์
เออ เข้าเข้าไปเข้าไปเออ
เข้าไปก่อนเหรอ
เออเอาเข้าไป
เข้าสไลด์ก่อนเหรอ
เข้าไปแล้วลองสไลด์ดู
ลองสไลด์ก่อน
เออ
หลายอย่าง
โอ้สไลด์
อืม
นี่บ่
แมน ดึงเออนั่นแหละ
โอ้ จะซี่เนาะ
เออ
อ๋อมัน
เปิด เปิดเปิดแห้งๆแม่นมันล็อกแล้วบ่
ลักเหรอ
มันล็อกแล้วได้อยู่มือน่ะ
อ๋อ
เออเปิดแค่ไหนแล้วมันก็บ่ออกแล้วบัดนี้
โอ้นี่ เออบานสไลด์ด้วยอ่ะ เยี่ยมมากเลย ใครอยากมานี่ต้องก๊อกก๊อกไปน้องก็จะแอบดูใช่ไหมใครมา
ใช่ แบบนั้นเลย
เอ อ ผู้ใดมามาสั่น เออเขาทาว่ะ
อืม
บุกมาถึงที่แล้ว
เนี่ย โอ้เขาทาเขาทา
เห็นไหนคืออยู่เนาะ
แจมแจมเฟอร์นิเจอร์ครบครันมีผ้าห่มผ้าห่มเรียบร้อย
เออ นี่จากคุณแม่อรุณีเมื่อเมื่อกี้เลยนี่สดๆเลยนี่
มีหมอน อ๋อสดๆเลยคุณแม่วารณีสาธุ
เออยังยังไม่ได้ใช้งานเลยนี่
คุณแม่รมีวารณี
อันนี้ก็แอมหมดเด้นี่เด้ข้างเทิงนี่อันนี้
ดูคลิป อ่า
อ่านี่ก็ตั้งแอมหมด
แอบหมดเลย
อันนี้ข้างหน้านี่ก็แอมนี่
แอบหมดเดี๋ยวผู้ชายแอบมอง
เออ ไม่ได้เดี๋ยวคนปีนคือจะว่าล่ะ
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวมีคนปีนคนอะไรก็เลยเอาจัดไป
พอลงจ้องปัดเขาบ่ปีนเขาเบิ่งซื้อ
เออ
พอมีแล้วก็จะ บ่มีบ่เห็นแล้วก็จะปีน
มันเป็นลักษณะแบบนั้นเลย
มีเบิด
นะ
มีสมบัติเลย
มาดามมาแล้วนะท่านเอาอะไรมาเนาะวันนี้
อ่า มีแต่น้ำมันนี่กับแตงโม
น้ำกับแตงโม
แม่น
เออ แตงโมปลูกอัดสวนยะไรบอก
โอ้เสียใจไรแหละ
โอ้ไปเอาแตงโมสวนยะไร
ยายไล่วะเออยายไล่ปลูกผักแล้วแกบอกว่าตอนนี้ มันร้อนอยู่มันแห้งปลูกเออปลูกยังไม่ได้
มันร้อนอยู่ อ๋อ
ต้องรอหลังปีใหม่ให้มันไปชุดชุด
อาจ หลังปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวหนูจะ
เออ
เออ
พาไปดูสวน น้องสะใภ้นะน้อง
ได้ได้
เจ้าจะสุดทึ่ง
โอ้โห เขาทำได้ดีเนาะ
ไปดู เดี๋ยวเจ้าจะหู
อ่า คนเขาที่ทำถึงมันก็จะได้
เพิ่งหนูไปเก็บมากินสองวันแล้ว
เหรอวันนี้ก็ไปอีก
ไม่ไปดูเฉยๆ
ไป
อ๋อนึกว่า
จะพาเจ้าไป
เป็นไงมาดามบ้าน
ไปละ สวยค่ะ
มันดีกว่าเดิมไหม
มันก็ดีกว่าชุดก่อนเยอะแหละตั้งแต่ยังไม่ได้ทำมันก็ดีอันนี้แล้วเนาะดีกว่าหลายเนาะ
ดีกว่าเนาะดีกว่าหลายเนาะ
สาธุผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ
จากเทียงนาเนาะ
จากเทียงนากลายเป็นบ้านโมเดิร์น
เทียงนาแบบแอมด้วยอันสังกะสีข้างนึงเลยก็อันแมงเต้นเนาะ
เออ เป็นโมเดิร์นเลย
อันผ้าใบผ้าใบ
เขาเรียกโมเดิร์นแบบทรงแบบไม่ใช่โมเดิร์นเนี่ยเนาะ
อันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าน็อกดาวน์
แล้วน้องจะสิกอไฟ
น็อกดาวน์สวยๆโอ้อยากได้สักหลังจังเลย
ทรงคล้ายๆน็อกดาวน์
ทอดไข่นะ ลูกน้ำหอมของทอดเขาบอกไว้
นะ
ไปกินน้ำมาดามก่อน
ซ่อมแซมไปตาม อันนี้นี่แหละ
กินน้ำโคกมาดาม
พอได้อยู่ได้
แจ่มเลยแหละ
ก่อนร้อนเหนื่อยเออ
มาดามก็ซื้อน้ำโค้กน้ำอะไรมาฝากนะท่าน
ตาอ้วนมาดูดิ
วันนี้มีไม่เยอะนะ
ตา
นอกนั้นก็จะเป็นน้ำต่างๆอยู่ในรถอีก
ไปดูสิเราหาเมนู ศูนย์บาทค่ะกินน่ะ
ท่าน
มดกัดดากนะ
บ่มีอย่างไรวันนี้มีแต่น้ำโคกกับแตงโม
น้ำน้ำโคกนี่ก็ดีแล้วล่ะ แตงโมที่เจ้ามาเนี่ยเพิ่งกินมดเมื่อวานนี่
นะพอดีหมดแล้วต่อเลย
ต่อเลยบัดนี้
ตามาดูก่อน
โอ้น้ำงองตาขอบคุณหลาย
ตาอ้วน
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ๆ
มาดูก่ น
เอาไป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 ดูให้มันจบ
ไปแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวได้นั่น
ไปเบิ่งยัง
ให้ดูไข่มดแดงนี่แหละ
หมด ไปแป๊บเดียว
หมูแดงหมูแดง
โอ้กับ
ถ้าพูดมากนะไม่ให้กินนะบอกเลย
กับข้าวตอนเที่ยงมาดาม
เหนื่อยนะ
กล้วยหมูแดงบ่
อือหือ
เออกับข้าวตอนเที่ยง
ไม่ก้อยไม่ก้อย เหนื่อยเงก็เหนื่อยแล้วไปก้อยด่ากันเลยล่ะ
หือ
ขี้เกียจก่อไฟ
โอ
สิเฮ็ดอิหยังล่ะกิน
คั่ว้พริก
ใครยัง
คั่วแตก
กินแบบสดๆเลยบ่ซั่น
ไม่ใหญ่เนาะ
บอแล้ว
ไม่ใช่ ใส่น้ำปลาสุรสก็กินแล้วพอแล้ว
ใครยังไม่ใหญ่เนาะ
ข้าวเหนียวจ้ำพอดีแล้ว
อืมเมนูขี้เกียจวันนี้
เมนูขี้เกียจ
เขาขายในตลาดก็แบบนี้แหละ
มีอะไร
เมนูขี้
น่า
มดแดง
เกียจ
กินบ้างเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวเพิ่มก็ได้
พันแมงแคงจักรจันลือลั่นวัฒนธรรมไทโซ่
กองละห้าบาท กองละห้าสิบได้ใครคิดก็ไปซื้อเอา
อืมกองละห้าสิบไป
อ่าโอเคนะขอบคุณมาดามมาก
ไปแป๊บเดียวได้สามกล่อง
ๆ เลยเด้อ ได้กิน
วันนี้มีน้อยมีเป๊ปซี่กับน้ำแข็ง
เครื่องดื่มนะ อ่าโอ้ยสำนีก็หลายแล้วเพราะว่าปกติเราก็
แตงโม
ไม่ได้กินหลัง
นะน้องจะมี
<laughs>
หลังจากที่มาดามให้ก็ไม่ได้กินน้ำโคกเลย
แต่แตกหันดูนะน้อง เมรอนหัน
เออเฮ้ย
มีหมดนั่นแหละ
โอเคนะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อ่ะทุกท่านเดี๋ยวผมกระสีจิบน้ำโคกจังหน่อยเด้อ